สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือสองกับห้า แปดกับหนึ่งเราจับแปดกับห้าให้เด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า สองห้าหก แปดสองห้า หนึ่งแปดหก แล้วก็สองหนึ่งห้าเนาะ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าแปดแปดห้า สองหนึ่งหนึ่งสองนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษสี่ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า แต่เราจับหกกับเก้าให้นะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสี่หกเจ็ดหกเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์หมดทุกแนวทางเด้อ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์เนาะ สี่เจ็ดหนึ่ง หกเก้าสาม สี่หกสอง เก้าเจ็ดหนึ่งนะ จับคู่ก็สี่หกหกสี่ หกเก้าเก้าหก สี่หกหกสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ วันนี้อังกฤษกับเยอรมันเด้อวันนี้ ต่อไปเยอรมนี เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็สองหกเก้าเนาะ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าสองสองเก้า สองเจ็ดเจ็ดสอง ศูนย์สองสองศูนย์เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ ทุกแนวทางนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ